คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ น้องเฟรมเป็นยังไงบ้าง น้องเฟรมเป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่เราอยู่กันมานานมาก แล้วก็วิวัฒนาการของน้องเฟรมค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆ น้องเฟรมเป็นคนที่เก็บตกในไลฟ์แทบจะทุกทุกขณะที่ณัฏฐ์พูด แล้วก็พิมพ์ออกมา แล้วก็คอมเมนต์ออกมา เป็นตะกอนออกมาให้เพื่อนๆได้ได้ได้อ่านกัน สวัสดีค่ะน้องเฟรม
สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
ชัดเจนค่ะน้องเฟรม น้องเฟรมเราเรามีโอกาสได้คุยกันแล้วเนาะ เหมือนดูดวงไหม ตอนนั้นที่เราได้ดูดวงกันเหมือนดูดวงไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือนเลย งงมาก งงกระทั่งเห็นร้านกาแฟโอ้ ไม่เคยบอกใครเลย
คือถ้าเกิดว่าคนที่แบบ คนที่เอ่อคนที่ดูในคลิปวิดีโออ่ะจะคิดว่าณัฏฐ์ดูดวงใช่ไหม คนที่แบบว่าดูณัฏฐ์ในไลฟ์จะคิดว่าณัฏฐ์เป็นไลฟ์โค้ชหรือเปล่า <laughs> แต่พอเราได้คุยกันจริงๆส่วนตัวแล้วพี่เป็นอะไรเฟรม
ก็ใช่มันหาคำนิยามไม่ได้นะคะพี่นะ หาคำนิยามไม่ได้มันแบบแบบโอเคดูทั้งดูทั้งใจดูทั้งดวงดูทั้งสภาวะอารมณ์ความคิดความรู้สึกโอ้ แล้วก็เหมือนเป็นอ๋อเหมือนเป็นพื้นที่ปลอดภัยอ่าปลอดภัยแบบปลอดภัยมากที่เราสามารถ เล่าบอกทุกอย่างได้อย่างแบบ สบายใจมากๆแล้วก็เป็นคนที่เข้าใจแล้วก็ ไม่เคยตัดสินเราเลยอืมแม้ว่าเราจะเคยเจอหรือว่าเคยผ่านอะไรมา ใช่
ตอนที่พี่สอนไปเนี่ย
แล้วก็ทำอาชีพอะไรก็ตามก็ด้ามพี่นัทไม่เคยแบบตัดสินอะไรเลย พลังบวกพี่นัทเยอะมาก
น้องเฟรมเป็นอีกคนหนึ่งที่ส่งเรื่องราวของน้องเฟรมมาตลอด แล้วก็แล้วก็อัปเดตเรื่องราวของตัวเองตลอด น้องเฟรมอยากจะบอกค่ะว่าน้องเฟรมเป็นนักกายภาพบำบัด ซึ่งในทุกอาชีพมันจะมีเอฟเฟกต์ของอาชีพเสมอๆ น้องเฟรมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่รับเอฟเฟกต์นั้น แล้วก็ตกตะกอนทำให้เรานั้นเนี่ยกลายเป็นคน ที่ไม่ใช่ตัวเอง แล้วมันก็มีผลกับการใช้ชีวิตของเฟรมเป็นอย่างมากใช่ไหม
ใช่
วันนี้เป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นไหม
วันนี้ รู้สึกดีขึ้นกว่าวันที่คุยกับพี่ณัฏฐ์เหมือนแบบ อืม ได้เรียกชื่อตัวเองชัดเจนมากกว่าวันนั้น
โอ้เยี่ยม เก่งมาก เก่งมาก
เหมือนเหมือนเหมือนวันที่คุยกับพี่ณัฏฐ์แล้วรู้สึกว่าไม่อยากชื่อเฟรมเลย
อ่ะ
ใช่ แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าเออเนี่ยแหละเฟรมฉันคือเฟรมแล้วมองหน้ากระจกก็คือแบบโอเคยิ้มยิ้มส่งให้ในกระจกแล้วก็ส่ง ส่งมือแบบส่งนิ้วให้แล้วก็อืมวันนี้แหละ อืมก็อย่างเงี้ยแหละก็เป็นอย่างนี้แหละ
เยี่ยม
แต่ถ้ามันจะเป็นอะไรก็เป็นอย่างนี้แหละแล้วก็ อ่ะเหมือนพยายาม รู้ทันตัวเองให้มากขึ้นเหมือนที่ยูนัทบอกว่าคำถ้ามีคำนี้มาเมื่อไหร่ให้รู้ไว้ถ้ามีคำนี้มาเมื่อไหร่ให้รู้ไว้แล้วมันก็แบบเอ้ามาอีกแล้วแล้วก็อ่ะมาใช่ไหมได้งั้นทำเลย
เยี่ยมเยี่ยมเก่ง
<laughs> งั้นทำเลยแล้วก็แบบเออก็ทำได้นี่แล้วก็แบบนี่ไงถ้ามันคิดแล้วมันทำมันลุกมันจบเลยมันไม่ต้องคิดอะไรต่อไม่ต้องวนทำเลยแล้วพอมันทำเลยมันก็คือจบเลยไม่ต้องคิดวนอะไรแล้วก็ รู้สึกว่ากล้ายอมรับ มากขึ้น ใช่กล้าที่จะยอมรับมากขึ้นทั้งเรื่องที่ ดีแล้วก็เรื่องที่ ไม่ดีทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนอื่น แล้วก็รู้สึกว่า กล้า ที่จะ ไม่ทำให้ตัวเองแปลกแยกจากคนอื่น ใช
เยี่ยมมาก
่
ถามว่าแล้วมันดียังไงน้องเฟรม มันมันส่งผลอะไรกับสิ่งที่อาชีพที่เราเป็นมันส่งผลอะไรกับชีวิตของเราพอเราเรียนรู้เรื่องแบบเนี้ยมันมันส่งผลอะไรบ้าง
มันทำให้เรา เข้าใจ ในมุมของคนที่เดินเข้ามาหาเรามากขึ้น แล้วก็ วางตัวเองเหมือนเป็นกระดาษสีขาวมากขึ้นที่คนอื่นเข้ามาระบายอะไรก็ตามแล้วก็แบบโอ้เรายังเป็นกระดาษสีขาวอยู่พื้นที่สีขาวเรายังเยอะอยู่อย่าเพิ่งไปมองอะไรที่เขาระบายมาพื้นที่สีขาวเรายังเยอะแล้วก็โอเคพอเขาจบ session นั้นไปปุ๊บเราก็มาดูพื้นที่สีขาวแล้วเราก็ค่อยๆลบออกเรารู้สึกว่าเราลบเป็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามียางลบของเราเป็นของตัวเอง อ่า แล้วก็พอรู้สึกว่า มันคลิกอะไรแล้วบางอย่างวันนั้นที่คุยกับพี่นัทนะคะแล้วก็รู้สึกว่า มันเปิด ความรู้สึกที่ผ่อนคลายมากขึ้นและอีกวันหนึ่งก็คือมีเคสที่เคยเครียดมานานว่าทำไม่ดีสักทีอะไรเงี้ยเมื่อไหร่เขาจะหายแล้วเขาก็เป็นผู้สูงอายุที่แบบมีความคิด
อ่า
ที่เป็น
ลบ
ตามวัยของผู้สูงอายุใช่คิดลบแล้วก็ญาติเขาก็บอกว่าเขาหายแล้วก็
อืม
หายแล้วโอเค รู้สึกแบบ
ตบมือ เก่งมาก
ไม่
เก่งมากดีใจด้วย
นั่นแหละค่ะก็เลยแบบว่าเออนี่ไง ถ้าเราไม่กดดันอะไร เรื่องดีๆมันก็เข้ามาหาเราได้บางทีเราแค่กดดันแล้วมันก็เหมือน เราปิดประตูตัวเอง จนทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีก็เข้ามาไม่ได้หรือเรื่องไม่ดีที่มันอยู่ข้างในมันก็ออกไม่ได้เหมือนกันก็เลยแบบไม่มีประตูรับเรื่องดีๆพอเรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นมันก็ มีอะไรที่มันโฟลว์ได้ สบายมากขึ้น
เนี่ยแหละหลายๆคนวางไม่ได้ จริงๆมันเป็นเรื่องที่มันดูเหมือนว่ามันจะยาก มันมันดูเหมือนว่าเราจะยากหลายๆคนแบบ เราไม่รู้ว่าเราทุกข์อะไร เชื่อไหมว่ามีเคสหลายๆเคสที่เข้ามาหาพี่เราก็เหมือนกับว่า เขาก็ไปทำงานตามปกตินั่นแหละ เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาทุกข์อะไรนะ ไม่ได้รู้สึกว่าสนุก ไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุข ก็ทำงานงานเสร็จมันก็ก็ดีใจ เสร็จปุ๊บ มันรู้สึกว่างเปล่า เฉยๆ กลับกลายเป็นแบบนั่นหนักเลยน่ากลัวมาก นั่นคือการรู้สึกด้านชา คือไม่รู้สึกถึงอารมณ์ แล้วก็จะกลายเป็นรู้สึกว่าแบบตัวตนมันจะเริ่มหายไป น้องเฟรมเป็นเคสหนึ่งที่ เราไม่ได้เรียนอะไรกันเยอะนะเฟรมเนาะ เฟรมไม่ได้เสียเงินให้พี่เยอะเลยอะแต่เฟรมได้อะไรดีๆกลับไปเยอะมาก เฟรมเป็นน้องเฟรมเป็นคนที่ดูไลฟ์ณัฏฐ์เกือบทุกไลฟ์เลยอะแล้วก็เราก็จะพิมพ์ข้อความสรุปคำพูดดีๆเอาไว้ให้ทุกคน แล้วน้องเฟรมเอาเอาคำพูดที่ณัฏฐ์ไลฟ์แบบฟรีๆแบบเนี้ยเอาไปปรับ ในทุกๆทุกอย่างที่สอนเนี่ยมันมันเกิดมันไม่ได้เกิดจากตัว มันไม่ได้เกิดจากตัวเราอย่างเดียว มันเกิดจากตัวนักเรียนด้วยที่แบบพลังงานของเขามาเป็นแบบไหน น้องเฟรมเป็นอีกคนหนึ่งที่พี่ เห็นถึงพัฒนาการ แล้วก็พี่ดีใจมากๆ อย่างน้อยพี่ได้ช่วยนักกายภาพบำบัดอันดับหนึ่ง <laughs> น้องเฟรมเป็นคนที่คิวเยอะมาก
สาธุค่ะ
น้องเฟรมเป็นคนที่คิวแน่นมาก คิวแน่นแบบคิวแน่นมาก เพราะว่าคนไข้เนี่ย request น้องเฟรมเยอะมาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในใจน้องเฟรมคือน้องเฟรมเดือดตลอดเวลา
เหมือนกาต้มน้ำที่เปิดหีอยู่ตลอด
เป็นแบบนั้นแต่น้องเฟรมไม่แสดงออก สิ่งนี้ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ เพราะน้องเฟรมไม่ได้แสดงออก
แต่กรดไหลย้อนรู้
ใช่ ร่างกายมันตอบสนองทั้งหมด แล้วถามว่าตอนนี้กรดไหลย้อนดีขึ้นไหม
ค่อยๆดีขึ้นค่ะมันเหมือนแบบหลังจากคุยกับพี่นัทแล้วเหมือนแบบร่างกายมันรู้ว่าอ้าวเธอแก้ได้แล้วเหรอ
เยี่ยม
ไม่สบายเลย <laughs> ไม่สบายเลย
ดี ยอมให้ตัวเองป่วย เพราะว่าน้องเฟรมเป็นคนที่กด กดความเจ็บป่วย กดความเจ็บช้ำ แล้วเราก็คิดว่าเราไหว ไม่ได้ ไม่เป็นไร มีคนรอเราอยู่ น้องเฟรมเป็นคนที่
ใช่
ไม่ได้ นะเอ่อ คนไข้รอเราอยู่ เจ็บก็ต้องอดทน ป่วยก็ต้องอดทน ดีใจที่อนุญาตให้ตัวเองลาป่วยได้ ดีใจที่อนุญาตให้ตัวเองเจ็บป่วยได้ เราเป็นมนุษย์นะ เราไม่ใช่ซูเปอร์แมน โอเคปะ
โอเค
เราต้องตอบรับ น้องเฟรมเป็นคนเก่งค่ะ พัฒนาเรื่องของ ตัวเองอีกนิดเดียว เราจะไปได้ไว สิ่งที่อยากทำจะสำเร็จได้ ถ้ากล้า ตอนนี้หนูยังกลัว มีความกลัว ไม่มั่นใจเกิดขึ้นในใจ ให้ ใช้เงินแก้ปัญหาไปเรียนซะ ที่พี่บอก
โอเค
พี่ ไม่ได้พูดเพราะอยากได้เงิน เงินน่ะอยากได้อยู่แล้ว เอาในพูดกันเรื่องตรงๆ เงินน่ะอยากได้อยู่แล้ว แต่รู้ว่าเงินน่ะจ่ายมาเนี่ย รู้เลยว่าชีวิตเปลี่ยน แล้วจะทำให้ชีวิตดีขึ้นอย่างแน่นอน ว่ามันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี ไม่ต้องมานั่งเป็นอย่างนี้อีก บางอย่างเราใช้เงินในการแก้ปัญหาค่ะ แต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าทุกคนแก้แล้วจ่ายเงินแล้วจะดีขึ้นนะ บางคนถ้านั้นไม่ได้รู้สึกว่านั้นจะไม่พูด บางคนถ้ารู้สึกว่าเอ้ยคนนี้เขาควรเรียนนะจะพูดเลย จริงๆอย่างเคสล่าสุด ณัฏฐ์ก็บอกเขาตรงๆเลยว่า consult ไหมอ่ะ consult เถอะเดือนนึง ขอขอเดือนนึงลองก่อน สะกิดนิดเดียวไปต่อได้ยาว ก็เดือนหนึ่งก็ consult private consult เดือนหนึ่ง ตอนเนี้ย ก็แบบพลิกไปเลย ฉะนั้นสิ่งที่ณัฏฐ์อยากจะให้มันคือมันไม่ใช่สิ่งที่ณัฏฐ์อยากให้แต่มันแต่ณัฏฐ์รู้ว่าคนที่ฟังณัฏฐ์คนที่เรียนกับณัฏฐ์ขาดอะไรเพราะณัฏฐ์รู้ใจคน แต่ณัฏฐ์ไม่เอาเรื่องนี้มาเป็นมาเป็นการตลาด เพราะณัฏฐ์ไม่อยากขึ้นชื่อว่าณัฏฐ์เป็นเป็นณัฏฐ์ญาณทิพย์ณัฏฐ์ไม่อยากเป็นแบบนั้นแต่ณัฏฐ์อยากให้คนเข้าใจตัวเองในแบบที่เขาเป็นแต่ณัฏฐ์เป็นเพียงแค่เครื่องมือที่ทำให้เขาเข้าใจตัวเองได้เร็วขึ้นแล้วยอมรับธรรมชาติได้ง่ายขึ้นเพราะนี่มันเป็นธรรมชาติ ดีใจนะน้องเฟรมแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณที่น้องเฟรมอัปเดตไหมพี่ฟังตลอดเลยแล้วก็ยินดีมากๆมีอะไรอยากถามถามมาได้เลยนะคะ น่ารักมาก
ได้เลยค่ะ
ดีใจที่ได้ช่วย
ขอบคุณเหมือนกันนะคะ
ครับผมอย่าลืมเสียตังค์ลง อันเนี้ย
โอเคค่ะ
พอรู้พอรู้ได้ว่าเฟรมจะไปได้ไวกว่านี้แล้วเฟรมจะโทษตัวเองน้อยลง เรื่องการเงินเป็นสิ่งที่เฟรมติดนะ พี่กล้าพูด
ใช่
ใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะ
แต่ว่า
แต่กับของเฟรมเนี่ย
แต่สองวันนี้
มีปัญหาเรื่องมีปัญหาเรื่องเรื่อง เรื่องนี้เรื่องเงิน มีปัญหาเรื่องเงินที่แบบมันเป็นมันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจเรา อืม ถ้าพร้อมถ้าพร้อมก็ลงอยากให้ลงอยากให้ลงจริงๆอืม เดี๋ยวเจอกัน ดีใจนะที่ได้คุยกันอีกแล้วก็ดีใจที่น้องเฟรมได้มาแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนนะ
มากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ